ลอยตัวเหนือดราม่าคู่รักลูกหนึ่ง โชว์สวีทจูบดูดดื่มกลางลอนดอน เจอดราม่าเรื่องปิดหน้าลูกในโซเชียลไม่จบ ระหว่างคู่รักปุ้มปุ้ย พรรณทิพา และกวินท์ ดูวาล หลังจากที่ทั้งคู่ตัดสินใจปิดหน้าลูกในโซเชียล แต่ไปเที่ยวที่ไหน ใครเจอก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ห้าม ขอชมลูกและขอถ่ายรูปได้ และตอนนี้ประเด็นของพวกเขากลับมาถูกพูดถึงอีกครั้ง ล่าสุดตอนนี้ที่กวินและปุ้มปุ้ยไปพักผ่อนหย่อนใจที่ลอนดอน มีภาพและโมเมนต์สวีทให้ได้ชมกันเรื่อยๆ ล่าสุดหลัวเจอดราม่าถูกแซะเรื่องปิดหน้าลูกทั้งคู่ก็ no สน no care ดราม่า ปุ้มปุ้ยโพสต์คลิปจูบดูดดื่มกับกวินกลางลอนดอน โพสต์ลงอินสตาแกรม @panthipa.a ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแซวสนั่นไอจีเลยจ้า สงสัยงานนี้มีลุ้นลูกสาวปั๊มน้องให้น้องไซอัน